อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไป อย่าโทษฉันเลย ให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้
มาเล่นแกรนด์แคนยอนด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ไม่เปียกครับ ไม่เปียก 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 รอบสองครับ รอบสอง สองครับ สนุกจัดไอ้เหี้ยโคตรมันนะ โคตรมันเหี้ยโคตรมันโอ้ย สนุกกว่านี้มีที่ไหนอีกโอ้ย
ร้องไห้ดิ
กูขวัญเสียจากทอร์นาโดอะ
โอ้โห
สนุกครับพี่น้อง รอบแรกกูเลยไม่กลัว ถามจริงอ่ะ ปิ้วปิ้วปิ้ว ได้ทั้งตัว